เอ้า สวัสดีครับ อืม มีหยังให้ซอยบ่ครับ ฮะได โอ้ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตมองนี่ครับ
อืมเชิญทางนี้เลยค่ะ
อ่านี่ <laughs> เซินครับ <laughs>
<laughs> โชคดีเด้ อ อุ้ยเป็นตาฮักเนาะ
อย่าลืมนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ งาน พี ที Grand Prix of Thailand ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตห้ามพลาดค่ะ มีหยังให้ซอยบ่คะ โอ้ สนามช้างบ่ทั้งพุ่นค่ะ
ทั้งพูน เดี๋ยวอ้ายพาไปเอง
เอ้ย ดีๆนะคะ
ไปกันเลย
อิหยังแวบๆเฮ้ยอิหยังไวๆไวคือลิงโอ้โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ เออโอ้สั่นบ่อุ้ยสั่นก็ไปโลด เมียนดีๆเด้อเอ้าของคอยโอ้โอ้โอ้เออเออ
จอดแน่จอดจอดจอด
จอดก่อนจอดก่อน ไปใส่ครับ ไปสนามช้าง
สนามช้าง
ขึ้นเลย ขึ้นเลย ไปกันโลด
ถึงเวลาร่วมนับถอยหลังสู่ที่สุดของมหกรรมกีฬามอเตอร์สปอร์ตระดับโลกบนผืนแผ่นดินไทย โมโต จี พี วิถีไทย ที่สุดของฝีมือคนไทย ที่สุดของความประทับใจระดับโลก วันนี้กับความพร้อมเต็มรูปแบบการประสานความร่วมมือกันอย่างเต็มกำลังระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน เพื่อเปิดบ้านต้อนรับนักแข่ง ทีมแข่ง และนักท่องเที่ยวเรือนแสนจากทั่วโลก เพื่อการเป็นเจ้าบ้านที่ดีและทำให้โมโต จี พี ครั้งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นโมโต จี พี สนามที่ดีที่สุดอีกครั้ง พี ที กรังปรี of Thailand สองพันยี่สิบสี่ พร้อมในทุกโครงข่ายคมนาคมเพื่อรองรับการเดินทางทุกสายที่มุ่งหน้าสู่บุรีรัมย์และสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตตลอด สาม วันเต็ม พร้อมด้านบุคลากรกับหัวจิตหัวใจของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ตลอดจนเจ้าหน้าที่มาแชลที่พร้อมจะดูแลความเรียบร้อยและปลอดภัยในทุกโค้งสนามช้าง พร้อมอำนวยความสะดวกและนำเสนอความเป็นไทยในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีตั้งแต่ก้าวแรกจนก้าวสุดท้ายที่ทุกท่านพำนักอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้านกิจกรรมความบันเทิงแบบจัดเต็มตลอด สาม วันที่ทั่วโลกยกให้เป็นโมโต จี พี ที่สนุกที่สุดในโลก อัดแน่นเอาใจแฟนมอเตอร์สปอร์ตกับบูธกิจกรรมจากผู้สนับสนุนแบรนด์ดังจากทั่วประเทศ ปิดท้ายความสนุกแบบเต็มอิ่มตลอด สาม วันกับคอนเสิร์ตสุดมันจากช้าง Music Connection ที่ขนศิลปินชั้นนำระดับประเทศมามอบความสุขให้เพื่อนซี้แบบจัดเต็ม พร้อมกับชมมวยคู่เด็ดระดับประเทศกับมวยไทยวิถีถิ่นไทย มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ระดับโลก ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ โมโต จี พี วิถีไทย และสัมผัสความประทับใจระดับโลกด้วยกันอีกครั้ง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์
แล้วพบกันที่บุรีรัมย์
We wait to you.
See you there.
พี ที กรังปรี of Thailand